โอ๊ยบอกว่าอย่าเข้ามาไงเนี่ย เสียงหมาหอน มาแล้วอยู่นู่น panda กุ๊กกุ๊ก ฝากทุกคนกดติดตามช่องพี่กุ๊กกุ๊กตรงนี้นะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ อืม น้องผีเสื้อ นี่ จากวันนั้นที่เลี้ยงโอ้โหเติบโตมากลายเป็นผีเสื้อกลางคืนที่น่ารักมาก เออไม่น่ารักเลยความจริง ดูสิ ตัวตั้งห้าร้อย สวยก็ไม่สวยสีเขียวปิดปีเลย
จะทำอะไรพี่กุ๊กกุ๊ก
ก็จะปล่อยผีเสื้อกลางคืนกลับสู่ป่าไงคะ ที่ต้องปล่อยกลางคืนเนี่ยเพราะว่าเขาอ่ะเป็นผีเสื้อกลางคืน
จะดีเหรอ
ดีสิอ่ะ
เป็นศัตรูพืชหรือเปล่า
ไม่ได้เป็นศัตรูพืชเป็นผีเสื้อที่เอาไว้กิน เกสรอ่ะเอาไปเลยไป เอาไปสิ อ้าว ไม่ยอมไปอ่ะ
เขาขี้เกียจบินมั้ง
อืมนั่นน่ะดิ เดี๋ยวนะ
อะไรอะ
หืม กลิ่นควันทำไมมันแรงแบบเนี้ย
อืม
เฮ้ย ได้กลิ่นควัน กลิ่นเทียนกลิ่นธูป เดี๋ยวนะ เฮ้ย กิ๊กกี้ไปอยู่อะไรบนนั้นน่ะจะรอกินผีเสื้อหรือเปล่า นะแต่กลิ่นเทียนกลิ่นธูปแรงมากเลย หรือว่ามีใครอ่ะ มาทำพิธีแถวหน้าบ้าน
มันอยู่ข้างนอกด้วยเนี่ย
ไปดูดีกว่า ยอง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 
โอมจงรักหัวปักหัวปั๊ม มูเตลู โอ
ดังๆ
ม โอมโอมมลึกกะเกย จงรักหัวปักหัวปั๊ม โอมจงรักจงหลงข้า นี่คือชินจัง นี่คือเรา ต้องเขียนชื่อด้วย นี่แหละต้องได้ผลชัวร์ๆ
เฮ้ย อะอะไรอ่ะ เฮ้ย นั่นมันใครอ่ะมาทำพิธีอยู่หน้าบ้านเรา เฮ้ยมีจุดเทียนแล้วก็ อะไรอ่ะทำพิธี หรือว่าจะเป็นผี ได้การละเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอแป๊บนึง เฮ้ยเฮ้ยนี่ใช่ไหม ต้องเจอ
นี่ บังอาจว้าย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  ว้ายว้ายอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
ใครมาทำลายพิธีเนี่ย
พิธีแตกหมดแล้วอะ เฮ้ย
เฮ้ยพี่แสงเหรอเฮ้ยอย่าเดินโลก เฮ้ย
โอ๊
เธอเธอทำอะไรอยู่อ่ะ
ย เฮ้ย
เฮ้ย
อย่ามาแตะสายสิญจน์ของพี่นะ
เธอแล้วอะไรอ่ะนี่มันคืออะไรอ่ะ
ห้ามเข้ามา ห้ามเข้ามา พังหมดเลยอ่ะอุตส่าห์เตรียมกันมาทั้งวันนะ
ทำไม พี่แสงทำอะไรเนี่ย
แต่งตัวขนาดนี้มีตุ๊กตามีเทียนมีสายสิญจน์พี่ทำอะไรล่ะ
อ๋อเล่นขายเครปเหรอคะ อ๋อไม่ใช่เล่นเกมแต่งตัวตุ๊กตา
ใช่ที่ไหนแล้วพี่กุ๊ก
อะไร
นี่ไงเขามารังวัดเดี๋ยวจะสร้างบ้านมั้งเนี่ย
บ้านเล็กมากเลยอ่ะบ้านหมา
ไม่ใช่แล้ว
อ้าว
เนี่ยพี่กำลังทำพิธีเรียกชินจังกลับมา ดูด
เรียกชินจัง
ิ มีชื่อชินจังแล้วก็มีชื่อพี่อะ
อ้าว
ถ้าชินจังกลับมานะเราก็จะได้รักกันตลอดไป
เฮ้ยพี่แสงจะรักกับกระสือเหรอ
แล้วลูกก็ เฮ้ยไม่ใช่ถ้ากลับมาได้อะก็จะเป็นคนเหมือนเดิม
กลับกลับมาได้ก็จะเป็นคนเหมือนเดิม
ใช่
แล้ว
เออแต่กลับมาไม่ได้แล้วเนี่ยพังหมดเลยแล้วเขาก็บอกว่าพิธีเนี้ยทำได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นถ้าพังก็คือพังเลยซึ่งตอนเนี้ยมันพังแล้ว
ก็วันนี้ได้ข่าวว่าเป็นวัน ขึ้น
อะไร
สิบเอ็ดค่ำ เดือนสิบเอ็ดแล้วทำไม พระจันทร์ก็เต็มดวงแบบนี้แล้วพี่แสงมานั่งทำพิธีแบบนี้
ก็เขาบอกว่าให้มานั่งทำวันที่มีพระจันทร์ไง กูกูผีก็กลัวต้องมาทำอย่างนี้แล้วกูกุ๊กทำพิธีพี่พังหมดเลยอะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
อะไร ไม่ต้องเลยโอ้ยบอกว่าอย่าเข้ามาไงเนี่ย
เสียง เสียงหมาหอน
หมาหอน panda
ไม่ มาแล้วอยู่นู่น
ชินจังเหรอ ชินจังกลับมาเหรอ
ดูดูดูดีๆมีสีตาก็ดูสิ ชินจังผมไม่ใช่ยาวแบบนี้และสีไม่ใช่แบบนี้
ฮะ ดิชินจัง
สายนี้ก็ไม่น่าเอาอยู่
ชินจังไม่ใช่เหรอ
เนี่ยไปก่อนนะคะถ้าจะอยู่กับชินจังก็ขอให้ happy ending กันนะคะไปแล้ว
เฮ้ ย ชินจัง มานี่สิ อ้าว ทำไมผมยาวอะ ชินจังหัวสีทองไม่ใช่เหรอ